กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Minecraft The YFJ นะครับหรือที่เป็นอัปเดตของ Warden นั่นเองนะ วันนี้ครับเราจะมาสานต่อจาก EP ที่แล้วให้เสร็จก็คือฟาร์มเหล็กนั่นเอง วันนี้เราจะหา NPC 3 ตัวกับซอมบี้1ตัวผู้โชคดีนะ ที่จะมาทำฟาร์มเหล็กของเรา โอเค อย่างแรกเลยคือเราต้องมี name tag name tag เราหาได้จากตัวนี้แหละ แต่คือเลเวลตอนนี้มันยังไม่เต็มเราก็ต้องแลกกับมันก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นเอาของไปเก็บก่อนดีกว่าของเต็ม ในส่วนของฟาร์มตัวนั้นนะเราเสร็จจะหมดละอีกนิดนึง อีกนิดนึง แล้วก็เก็บไป เก็บ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนสักครู่นะแบบว่าจะเอากระจกไปวาง จะได้เห็น NPC ด้วยแหละ เวลาแบบมีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมจะได้มาแก้ได้ แต่โดยปกติแล้วไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ เดี๋ยวปักช็อตไปด้วยเดี๋ยวมีตัวอะไรเกิด แล้วเราเตรียมรางรถไฟไว้เลยแล้วกันเอารางรถไฟเนี่ยมาปูพื้นทางขึ้นไปนะ คือเราทำบั๊กได้เหมือนกันแหละบั๊กปั๊มรางรถไฟอ่ะแต่เรายังไม่มีในส่วนของสลาโบเยอะขนาดนั้น เราก็เลยยังทำไม่ได้ อย่างแรกต้องการ stick กับเหล็ก เหล็กมีแค่นี้เหรอ โอ้โหน้อยนะเนี่ย ถ้างั้นเราก็ค่อยลากเรือมาแล้วกัน เหล็ก มีทองดิบเยอะจังเอามาเผาสักหน่อยดิไม่ได้เผาเลยนะเนี่ย มา เราวันค้าแบบนี้มันจะไม่ปลดล็อกสูตรคราฟก่อนอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าไป <laughs> นี่ไงเอามาสัก เอามาเท่านี้เลย48 อันจากนั้นให้เราไปต่อนะต่อขึ้นไปเลย เข้าไปยังเอา NPC ก่อนละกันแต่ถ้าเราจับซอมบี้ได้ก็ดี จับซอมบี้ตอนนี้ตอนมืดอยู่ด้วยรีบจับซอมบี้ก่อนดีกว่า จับซอมบี้ผมจะจับด้วยเรือแล้วกันนะเรือไม้เรามีเรือไหม นี่ไงมีแต่เราต้องไปแลกในส่วนของ เรียกว่าอะไรอะ ป้ายชื่อก่อน เรามีนี่ไม่มีกระดาษแล้วอะถ้างั้นก็ตัด ต้องตัด สักเท่านี้น่าจะพอนะเพราะว่า ABC ตัวหนึ่งดีมันไม่ได้ แลกได้เยอะขนาดนั้น อยู่ไหนนะนอนอยู่ใช่ไหม ใช่มานอนอยู่ ตื่นมาก่อน ตื่นก่อนเร็วขอซื้อหน่อยขอซื้อหน่อย อุด ขอซื้อหน่อยนะ เอ้ยอย่าขาดอีกนิดเดียวเราเอา emerald แลกกันแล้วกัน มีอะไรให้แลกบ้างอะนาฬิกา โอเค นาฬิกาเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์นะเอาจริงๆ เดี๋ยวเราก็เอา emerald เนี่ยมาแลกในส่วนของ name เรียกอะไรนะลืมอยู่ดีก็ลืมชื่อ name tag ใช่ปะน่าจะ name tag นะ เอามา emerald มาแล้ว ใครต้องการ emerald นี่ไง เอามาสัก3ชื่อ อุ้ย เก็บผิดอัน เราก็ตั้งชื่อแล้วกัน เดี๋ยวไปตั้งชื่อก่อน เหล็กไม่มีตั้งชื่ออีก เหล็กเนี่ย เหล็กเราไม่พอนะ ทำไงดีอะ ต้องไปขุดอะเราไปขุดสักแป๊บนึงแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาเรียบร้อยละ 35 ก้อนนะ ว่า anvil craft ยังไงนะไออ๋อใช่ ต้องใช้บล็อกเหล็ก3ก้อน แล้วก็ทำแบบนี้ นี่ได้เป็น anvil เรียบร้อย เราก็จะเอามาวางไว้ตรงไหนดีเนี่ย ทำให้แบบมันไม่เกะกะ นี่แล้วกัน ได้ anvil มาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอา name tag มาตีบวก <coughs> ใช้ซอมบี้ชื่อว่าอะไรดี บ๊อบบี้เหรอ บ๊อบบี้ <laughs> ชื่ออะไรดีนะ ซอมบี้ตัวนี้ <coughs> มิสซี่แล้วกัน ชื่อมิสซี่ มาสามอันนี่แหละ ซอมบี้ตัวนี้จะชื่อมิสซี่นะครับ ตอนเช้าอยู่เราไปลาก ABC มาได้นะเนี่ย เราไปลาก ABC มาก่อนดีกว่า แล้วก็จะต้องเอารางรถไฟมา เดี๋ยวเราจะคราฟรางรถไฟเพิ่มนะ จะได้ลาก ABC ได้สะดวกสะดวกเลย อย่างนี้ แล้วก็ ขอเหล็กอีก ได้มาแล้ว แล้วก็ทำเป็น รถราง เหล็กเรามีอีกไหม มีอีก4 แล้วก็อีก1ก้อนที่ยังไม่ได้เผา ก็ได้มาอีก2รถ อยากได้อีกรถหนึ่งเลยอ่ะ เรามีเหล็กเหลือไหม คิดว่ามีเหล็กเหลือไหม ไม่มี ตรงนี้ไม่มีเหล็กแล้วในบ้านนี้ล่ะ มีเหล็กเหลือหรือเปล่า ไม่มีเหมือนกัน ไม่เป็นไรเราเอาทีละสองก็ได้วะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลากมา อันนี้คือทางที่เราได้ทำเรียบร้อย <coughs> ก็คืออย่างน้อยมันเป็นทางเรียบอะมันจะได้แบบสบายขึ้น เวลาขนส่ง NPC อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบไม่ต้องไปใช้ hopper ให้เยอะให้เปลืองอะนะ นี่เจอแล้วผู้โชคดี ผู้โชคดีตัวที่หนึ่งเอ้ย ต้องบอกว่าคนสิ มาขึ้น ไปอยู่บนข้างๆก็ได้ นี่แหละว่านอนสอนง่ายต้องแบบนี้ อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ขึ้นหน่อยก็ได้มั้ง ขึ้นแค่นี้เองเราจะพานายไปสู่ที่แบบว่าสบายๆนะ เออ นี่แหละเรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยวต้องทำทางก่อนเพราะว่าทางแบบนี้ NPC มันไปไม่ได้ มันเป็นทางที่แบบว่าใช้พวกปูนไปแล้วอะ แล้วก็ตัวนี้มา แบบนี้ โอเค ไป เอาตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ ไป อยากได้อีกตัวหนึ่งทีเดียวเลยอะมันจะได้สะดวกสะดวก แต่เหล็กไม่พอ เดี๋ยวค่อยมาลาก จากนั้นเราก็ ทำแบบนี้ เราต้องเก็บมาใช้นะ มันไม่พอ อีกตัวหนึ่งจะมารับนะ รอก่อน เราจะได้มีเหล็กใช้กันละ อันนี้ถึงตัวนี้ใช่ไหม เราก็จะต่อไปเรื่อยๆเลย ไป เราก็ดันไป ดันไป ไปสิ เข้าไปในราง เออ นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไป ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ย ดันละยากจริงๆ เออ นั่นแหละ ไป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  เออ สวยงาม ตอนนี้ก็ได้มา2ตัวแล้ว แล้วมันก็จะไปส่งถึงตรงนู้น แต่นอนก่อนดีกว่า เฮ้ย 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 เกือบแล้ว อุ้ย แต่เผลอชอบไปทีนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ เผลอชอบไปทีนึงไม่เป็นไรหรอก เราต้องสร้างที่เรียกว่าที่พื้นที่ชั่วคราวให้ก่อน อันนี้จะเป็นพื้นที่ชั่วคราวนะ เออ พื้นที่ชั่วคราวแบบชั่วคราวชั่วคราว เราก็จะไปทำการลากอีกตัวหนึ่งมา ไม่ใช่ลากดิ เราจะขนส่ง เออ เฮ้ย ขึ้นมาได้ไง โอ้ย แล้วทำอาชีพเราตรงนี้เรา เออ ลงไป ลงไป เออ สวย ขึ้นมาแกก็ไม่ได้หรอกนะบอกเลยนี่แกไม่ต้องทำอาชีพ มันเป็นอาชีพของคนที่ใช้ได้เท่านั้น ไปลากต่อ เรียกว่าขนส่งอย่าเรียกลากอย่าเรียกลากนะขนส่ง คนรับขนส่ง NPC อย่างเงี้ย <laughs> แหม แล้วก็ขุดตั้งแต่ตรงนี้ไปโอ้โหที่ขุดเราจะพังแล้วอะเดี๋ยวไปซ่อมก่อนแล้วกัน เรามีเอ็นวิวเดี๋ยวน่าจะสบายอยู่ในการซ่อมเพชร3เม็ดนี่พอไหม ใครใช้ใครละบน โอ้ล่าถ้าคุ้มละ ราคาที่ขุดอีกอันหนึ่งแล้วมาผสมน่าจะดีกว่า ว่าเราค้าอีกอันหนึ่งไปเลยดีกว่าหรือว่าจะประหยัดใช้ที่ขุดเหล็กไปก่อนดี ไหนๆแล้วก็จะมีฟาร์มเหล็กเดี๋ยวขอคิดก่อนนะเราจะใช้เหล็กต่อไหมเนี่ย ไม่น่าใช้แล้ว แล้วก็ทำที่ขุดเหล็กไปเลยมาขุดรางไว้ก่อน มาหา NPC อีกตัวหนึ่งตัวนี้เหรอ น่าสนใจนะอยู่ไกลดี แต่นายจะต้องยกเลิกอาชีพนี้ก่อนนะ นายจะได้ไปทำอาชีพที่ ดีกว่านี้แล้วก็เป็นอาชีพที่ เราต้องการด้วยก็คืออาชีพ เรียกว่าอาชีพอะไรดีอ่ะนายเรียกว่าอาชีพนี้โคตรสบาย นายแค่ยืนนิ่งๆเอง ยืนนิ่งๆสบายๆนะ ไม่ใช่ยืนนิ่งๆดิแค่ทำแบบทำตัวหวาดกลัวก็ซอมบี้แล้วก็อะไรก็จะเกิดอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ ได้อาชีพที่โคตรสบาย ไปไป ฉันจะพานายไปหาอาชีพตนเองหมดเลย โอ้ยตก หยุด แหม ห้ามตกเลยนะ เอา ทำไมดันแล้วไม่ขึ้นล่ะ ขึ้นไป ขึ้นไป อะไรเนี่ยเฮ้ยดันแล้วนะ What the hell จึ๊บ จึ๊บ น่าจะทั่วถึงนะ โอเค มาทีละตัวเลยจะมืดแล้วเร็วๆฉันจะได้ไปลากซอมบี้ของฉันสักที ตรงนั้นมี creeper เดี๋ยวพอที่ต้องการไม่ออกมาพอที่ไม่ต้องการที่มาพุบพับพุบพับพุบพับเลยเนาะ ซอมบี้จ่าโอ้ยตัวนั้นเขียวๆไม่ใช่ซอมบี้นี่ไงเจอแล้วมาตามมา ตามมาลูกตัวเดียวก็พอแล้วตัวอื่นไม่ต้องตัวอื่นไม่ต้อง ก็บอกอยู่นะว่าตัวอื่นไม่ต้องนะ เฮ้ยถ้างั้นเอาตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นใกล้กว่าไป ตามมาตามมา นั่นแหละดีมาก ได้เนี่ยจะต้องเสวยสุขอยู่ในนั้นนะโดยแบบน้ำลายไหลทุกคืนเห็นวิลเลเจอร์แต่ก็กินไม่ได้อะ โอ้ยรางรถไฟนี่ก็ ขึ้นรางมาสิ เฮ้ย นั่นแหละแกก็ขึ้นพร้อมเรือแล้วมันก็เดินเองเนี่ยนะ รางรถไฟ ฉันจะทำยังไงกับแกดี ขุดต้นนี้ออกก่อนแล้วกัน แล้วก็ไป เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยรางรถไฟ ถ้างั้นเราต้องขุดข้างล่างออก แล้วก็กลบดินไปเหมือนเดิม ต้องดันต้องดันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแล่นเองมันแล่นเอง แม่งมันเดินเองได้ ไม่สิรางรถไฟที่ฉันต้องการไม่ใช่รางรถไฟที่เดินเองได้แต่คือรางรถไฟที่สามารถแบกภาระรับเรือได้ต่างหากเรือหรอก เรือยุ่งยากเหลือเกิน มาขึ้นราง ฉันจะพาแกไปสู่ความจริงเอง ความจริงที่แกจะโดนใช้แรงงาน เนี่ยโอ้โห รางรถไฟจ้องจะเล่นคุณอยู่ แล้วเราไม่มีเกาะไงเกาะเราก็ไม่มีทั้งตัวเลย ไปก่อนไปสิ อะไรเนี่ยโอ้ <laughs> ชักจะหงุดหงิดแล้วนะไอ้ซอมบี้ เดี๋ยวเฮ้ยแต่แกต้องใช้ไงฉันก็เลยดีแล้วที่ฉันไม่ตบแก ไปรางรถไฟช่วยดันหน่อยดิ ขึ้นไปนะ ฉันจะขุดรางรอ เจ้าซอมบี้ยังไม่ขึ้นไปใช่ไหมโอเคมันใกล้ขึ้นไปละ เราต้องรีบขุดละขึ้นไปแล้ว ดูซิเป็นไงบ้างเกิดไหม เกิด สำเร็จครับสำเร็จเราก็รอเหล็กได้ชิวๆเลย เดี๋ยวเราต้องขุดตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นกระจกแทน ต้องเอาลงเอากระจกก่อนต้องดูจังหวะด้วยไม่ต้องดูหรอกนี่แปะอย่างนี้แล้วก็ขุดแล้วก็แปะ เรียบร้อย อ่ะแปะตรงนี้แหละจะได้เห็นชัดๆ อ่ะซอมบี้ด้วยเลยแล้วกัน แล้วปล่อยรางรถไฟอยู่กับซอมบี้แหละเนาะขี้เกียจเอามาแล้ว โอเค แล้วก็ขุดตรงนี้ออก ตรงที่แบบเป็นประตูปุ่มประตูอย่างเงี้ยให้มันพื้นเรียบหมดเลยนะ เพราะไม่งั้นว่าโกเลมมันจะมาเกิดข้างล่างไง แล้วมันจะไม่เสกโกเลมขึ้นมาอีก ฉะนั้นฟาร์มเราสำเร็จเรียบร้อยละ เราก็แค่ AFK รอได้เลยนะ เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่แป๊บ ตรงนี้มาดูไม่เรียบ แต่ตรงที่ ตัวทดลองหมายเลข 001 ก็ยังอยู่นะ น้องมูของเรา ตั้งแต่ EP 4 ถึง EP 5 EP 5 อะไรล่ะ EP 4 ถึง EP 5 เราก็ยังคงคิดถึงแกนะ น้องมูบอกว่า เราจะได้มีตัวทดลอง 002 ต่อไปนะ ฉันจะเอาทอดมาปักให้แกแล้วกัน แล้วมาเรามาต่อ ก็คือเราก็จะล้อมรอบรั้วตรงนี้ด้วย จะได้แบบไม่มีใครตกลงไปนั่นเอง แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วไง ก็ไม่อาจจะเป็น แต่คือมันสวยดีก็เลยปักรั้วไม่เป็นไรหรอก คราวนี้เราก็นั่ง AFK ตรงนี้ได้เลยครับ AFK ตรงเนี้ยแล้วก็ปล่อยให้โกเลมมัน เสกเหล็กไปเรื่อยๆให้เรา เก็บของแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้เราก็นั่งดูชิวๆได้เลยนะว่าเหล็ก จะมาเท่าไหร่ คือเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงก็จะเกิดแล้ว คอยดู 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 เดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะเกิด เห็นปะ เกิดแล้วก็จะฟิว ลงไปเลย แล้วมันก็จะจุ่มข้างล่างอะ เห็นไหมโคตรดีเลยฟาร์มแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามีเหล็กจริงไหม เห็นไหม 22 ก้อนแล้ว แป๊บเดียว โคตรดี ฟาร์มเหล็กเสร็จสิ้นแล้วฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวผมจะไปสร้างฟาร์มเหล็กเพิ่มนะ จะได้แบบมีเหล็กเพิ่มเติม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า EP นี้จะมี EP เดียวหรือ จะมีแบบ EP เดียวรู้เลยหรือว่าจะมี2ตอนนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาตัวขอไปขอลาตัวอะไรล่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ หรือว่าใครที่ชอบเกมแนวในช่องอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้นะ ว่าอยากให้อัดเกมไหนนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ